อยากจะกราบเรียนถึงเรื่อง เรื่องแรกเลยนะครับคือการ จัดงาน วันแตงโมโชว์กรงนกของอำเภอวังทรายพูน ของพวกเรานะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับณที่ว่าการหน้าที่ว่าการอำเภอวังทรายพูนนะครับ ในประเด็นที่อยากจะกราบเรียนต่อไปคือเรื่องการประชาสัมพันธ์ถึง พี่น้องของชาวอำเภอวังทรายพูนที่ ปลูกแตงโมนะครับ เรามีอยู่สี่ตำบลนะครับส่วนใหญ่ อาชีพหลักจริงๆก็เป็นการทำนาแต่ว่าแตงโมเนี่ยก็จะปลูกหลังจากที่ในฤดูนาแล้วนะครับจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวซึ่งแตงโมเนี่ยก็จะ ไม่ต้องใช้น้ำในการปลูกมาก นะครับ เกษตรกรของเราประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ กว่ารายนะครับที่ปลูกแตงโมของอำเภอวังทรายพูน แล้วก็ จะมีพื้นที่การปลูก จำนวนทั้งสิ้นประมาณ สองพัน กว่าไร่นะครับ สำหรับ การปลูก ต่อไร่เนี่ยนะครับก็จะ สามารถทำรายได้ไม่ต่ำกว่า ไร่หนึ่งก็ประมาณสามตันนะครับหรือประมาณสี่ตันนะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับอยากจะกราบเรียนว่า ต่อตันเนี่ยนะครับก็จะมี มีรายได้ประมาณ ตันละ ประมาณ แปด แปดพันถึง ต้นละนะครับตันละประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งรายได้ต่อปีของอำเภอวังทรายพูนนี่ สำหรับผู้ปลูก แตงโมก็จะประมาณสี่สิบกว่าล้านบาทถึงหกสิบล้านบาทนะครับต่อปีนะครับซึ่งเป็นรายได้ที่สูง ในส่วนของ ผู้ที่จะมา รับซื้อนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีขาประจำซึ่งรับซื้ออยู่ที่ไร่อยู่แล้วนะครับการประชาสัมพันธ์ของเรานะครับเราก็ประชาสัมพันธ์โดยใช้ งานแตงโมโชว์กรงนกด้วยแล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเกษตรกรของพวกเราก็จะมีผู้ติดต่อในการ ซื้อตรงนี้นะครับซึ่ง เรียกว่าแตงโมนี่ขายไม่ทันนะครับผลิตออกมาขายไม่ทันในงานวันแตงโมของพวกเรานะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับที่ชมรายการหรือจะพี่น้องที่ต่างจังหวัดนอกจากจังหวัดพิจิตรนะครับได้มาเที่ยวงานของเรานะครับในงานแตงโม วันแตงโมโชว์กรงนกนะครับซึ่งจัดขึ้น หน้าที่ว่าการอำเภอวังทรายพูนในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับตรงนี้อยากจะกราบเรียนประชาสัมพันธ์มาให้ทุกท่านได้ทราบครับขอบคุณครับ